เต่าสะเร็น ก็พื้นที่กว้างขวางใหญ่โตนะครับ เราไป เดินดูตรงโซนของฝากกันนะครับ มาครับ โอ้มีของหลากหลายเลยกุนเชียงก็มีนะครับเพื่อนๆนี่เลือกอะไรอยู่ครับอันนี้จะเป็นโซนของ กล้วยอบ มีทุเรียนทอดด้วยครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นบ๊วย ปลาหวาน มันเส้น โมจิ ทุเรียนกวน กระยาสารทก็มีครับ ข้าวตัง โมจิอีกแล้ว น้ำพริก เต่าสะเร็นนะครับ มีให้เลือกซื้อเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆ หมูฝอยก็มี โอ้ข้างในนี้กว้างมากๆเลยนะครับ ให้เราเดินได้เลยแล้วก็มีร้านกาแฟด้วย Be Little Cafe นะครับ อุ๊ย อะไรอะ ของดีเมืองอีสานอุ ไอ้คำ อุไอคำ นี่ก็จะเป็นพวกของสด น้ำปลาร้า มีกรอบ ไปเลือกซื้อของกันนะครับ